พิธีวันจันทร์ก็คือวันจันทร์เลย
ทำไมอ่ะ
วันวันหยุดเหรอวันพระเหรอ เพราะว่าบางทีพอเป็นวันพวกวัน
เขาบอกเหรอ ฮะ ทำไม่เป็น ถ้าทำไม่เป็น
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่แฟนๆมักจะได้เห็นในตอนเช้าค่ะในช่องทางโซเชียลส่วนตัวของเฮียหน่อง ซึ่งก็เป็นโมเมนต์นะคะที่ลูกๆของคุณแม่งามทิพย์ตื่นแต่เช้าตรู่นะคะเพื่อมาใส่บาตรให้กับคุณแม่ โดยค่ะก็นี่เลยค่ะล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารอบนี้นะคะไม่มีน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กของบ้านเพราะว่าน้องเนี่ยน่าจะไปโรงเรียนคุณผู้ชม ซึ่งรอบนี้นะคะจะได้เห็นในส่วนของเฮียบอยนะคะกับเฮียพัดคุณผู้ชมคะที่รอมาใส่บาตรให้กับคุณแม่นะคะตามคลิปที่เราขึ้นกันมาให้คุณผู้ชมได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักนะคะความอบอุ่นของครอบครัวฉัตรบริรักษ์กันนี่แหละซึ่งนะคะเฮียหน่องเนี่ยก็ได้เขียนแคปชั่นสั้นๆนะคะที่บอกว่าเช้านี้ส่งลูกสมุนไปใส่บาตรคุณผู้ชมโดยนะคะแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์บอกนะคะว่าคุณแม่ต้องปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะมีลูกชายที่น่ารักเช่นนี้เป็นลูกที่ดีของคุณแม่ไปนานๆนะลูกสาธุสาธุค่ะนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะบางคนก็บอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าน่ารักกันจริงๆลูกคุณแม่งามทิพย์แม่หน่องและลูกๆของเขานะคะเฮียพัดง่วงหนักกว่าวันใหม่อีกนะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะเฮียบอยไม่สบายหรอคะใส่แมสขอให้หายไวๆนะคะอ่ะคุณผู้ชมยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์ความน่ารักความอบอุ่นนะคะของสามพี่น้องลูกชายของคุณแม่งามทิพย์ที่ใส่บาตรให้กับคุณแม่ในตอนเช้ากันค่ะ
ไม่ใส่เหรอ ดูหน้าตา อึ้งนะ
ว่าเราเบอร์เกอร์แม่ล่ะ
เองใส่เลยค่ะซื้อให้แม่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เองใส่เลย ไปแล้ว
วันเกิดแม่
สาธุสาธุขอบคุณเกิดแม่กัน นี่ เบอร์เกอร์แม่อยาก
วาริวหาปูราปาริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรน สัพพปาจันโทคณรังโส ยะถามณิโชเตระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชัน
ธุ
สัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาสีสนิจยัง ตาปจายโนจัตตารโอธรรมา
สาธุ
พิธีวันจันทร์นะครับมีวันจันทร์เลย
ทำไมอ่ะ
วันวันหยุดเหรอวันพระเหรอ เพราะว่าบางทีพอเป็นวันพวกวัน
เขาบอกเหรอ ฮะ ทำไม่เป็น ข้าทำไม่เป็น